ข้อความต่างมิติวันนี้ ก็เป็นของสหพันธ์กาแล็กติกนะ The Galactic Federal of Light ก็คือเป็นสารสำคัญจาก Asthar Sheran เรื่องตำแหน่งการอพยพของดาวเคราะห์ของเรือยานขนาดใหญ่ พี่น้องที่รักและก็สหายของผู้บัญชาการแอสตราของสหพันธ์กาแล็กติกแห่ง Overcome World Astra Command of the Galactic Federal of Overcome Worlds เขาบอกว่าฉันอยู่ที่นี่ตามที่ฉันสัญญาว่าจะติดต่อกับคุณในการสื่อสารครั้งก่อน จุดประสงค์ของข้อความนี้คือเพื่อแจ้งให้คุณทราบตำแหน่งของเราสมาพันธ์แห่งแสงแห่งกาแล็กติก ตอนนี้เรือยานทั้งหมดเนี่ยอยู่ในตำแหน่งยานแม่ทั้งหมดเนี่ยพร้อมแล้วในตำแหน่งสุดท้าย ใน อิชิคริส เรามีเรือมังกร Capricorn Ship เรือลำนั้นน่ะมีความสามารถที่จะรับสิ่งมีชีวิตมากกว่า ห้า ล้านตัว ในตำแหน่งพิกัดที่ระบุไว้ เราได้ลงทะเบียนไว้ที่นี่ในคำสั่งนั้น ในแนวแกนนิวเกวนมีเรือยานอีกลำหนึ่ง เรามีส่งแสงแห่งรุ่งอรุณ Ship the Light of Dawn สำหรับการอพยพจำนวนมากเช่นกัน โปรดจำไว้ว่าเรือยานแต่ละลำเนี่ยมีเรือยานขนาดเล็กกว่า ซึ่งเป็นเรือที่ดำเนินการในท้ายที่สุด ในเอิร์คาปิลาเดมอนเต เป็นที่พิกัดนั้นและในระยะทางที่ไกลพอสมควรคือเรือแม่หรือยานแม่ Mothership หรือกรุงเยรูซาเล็มใหม่ ซึ่งเรือขนถ่ายสินค้าหรือเรือยานบรรทุกสินค้าก็จะออกทางออกเดินทางเช่นกัน ที่ระดับแอนตาร์กติกาก็จะมีเรือยานลำอื่นหรือเรือสายรุ้งที่จุดเหนือเวเนซุเอลามีเรืออีกลำหนึ่งด้วย แล้วก็ในโคลัมเบียด้านข้างของซันตามาตาก็มียานแม่ลำใหญ่อีกลำหนึ่ง ที่ด้านข้างของทะเลสาบติติกากาโบลิเวียเปรูจะมีเรืออีกลำหนึ่งเช่นกัน ในอเมริกาเหนือเราก็มีเรือยานความจุขนาดใหญ่สามลำในยุโรปเรามีเรือยานนะคะห้าลำที่ตั้งอยู่ในจุดยุทธศาสตร์มันยังแสดงให้เราเห็นถึงอันดับต้นๆของรัสเซียและก็จีน ทางตอนใต้ของทวีปอเมริกาและในส่วนของทวีปเอเชียยังมีเรือยานขนาดใหญ่อีกห้าลำเช่นกัน แล้วก็ในออสเตรเลียมีเรือยานแม่ที่ยิ่งใหญ่ บนภูเขาซาสตาด้านบนมีเรือยานลำใหญ่เรือแพลทินัม ที่พยายามจะบอกคือมีทุกตำแหน่ง พวกเขาทั้งหมดเนี่ยเป็นยานบัญชาการอวกาศ สิ่งที่ฉันอยากจะบอกคุณก็คือพวกเขาไม่ใช่ยานของกองบัญชาการ Astra Astra Command แต่เป็นกองบัญชาการอวกาศ Intergalactic Command Astra และซานันดาหรือพระเยซู สั่งการปฏิบัติการทั้งหมดนี้ Astra แสดงให้เราเห็นดวงอาทิตย์และบอกเราว่าวันที่มืดมนกำลังใกล้เข้ามา สิ่งที่พวกเขาเรียกว่าสามวันแห่งความมืด ดังนั้นเราจะดำเนินการต่อด้วยการปฏิบัติการกู้ภัย เรารอคำสั่งหลักเท่านั้น เราเพียงแค่รอให้เหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นก่อนที่จะดำเนินการต่อ ฉันแอทราขอให้มนุษยชาติทั้งหมดเนี่ยอยู่ในความสงบจะมีความช่วยเหลือสำหรับทุกคน มีความสามารถเพียงพอในเรือยานที่จะยกนะคะ ยกแล้วก็นำคนที่ตรงตามข้อกำหนดด้านความถี่เพื่อให้เพื่อให้สามารถยกและนำเรือยานได้ ก็จะมีการแบ่งนะคะว่าคือใครความถี่สูงที่สามารถจะไปได้ก็จะไปอีกลำหนึ่งนะ คนที่ยังเริ่มหรือเพิ่มเรียนรู้หรือความถี่ต่ำก็จะแยกออกไปเพื่อเป็นการสะดวกที่ในการที่จะย้ายผู้คน ที่ปูเอตาเดลเชียโลที่คุณอยู่เรือยานของเรือใหญ่ Ship of the Great Ship เยรูซาเล็มใหม่จะมาถึง แล้วก็ในความเป็นจริงในความเป็นจริงเนี่ยเรือเยรูซาเล็มใหม่ที่ยิ่งใหญ่เนี่ยจะเป็นศูนย์กลางการรวบรวมที่ยิ่งใหญ่สำหรับทุกคน มันคือเรือลำใหญ่เรือลำอื่นๆจะออกจากที่นั่นไปยังปูปูเอตาเดลเชียโล และก็สถานที่อื่นๆในวงกลมทั้งหมดเนี่ยที่มีเอิร์กส์ปูเอตาเดลเชียโล แล้วก็คาปิล่าและบริเวณนั้นทุกอย่างจะถูกครอบคลุม ในเดือนเหล่านี้สิ่งมีชีวิตจำนวนมากนะจะมาถึงที่นั่นโดยไม่รู้ตัว พวกเขาจะมาถึงคาปิยาเดลมอนเต้และบริเวณโดยรอบ ซึ่งส่งและก็นำทางโดยตัวตนที่สูงกว่าของพวกเขา โดยตัวตนภายในของพวกเขา จากเรือยานลำใหญ่เยรูซาเล็มใหม่ ปฏิบัติการทั้งหมดจะได้รับคำสั่งและก็นำทางไปยังเรือยานลำอื่นๆทั้งหมด ฉันต้องการให้ทุกคนมีและรู้ข้อมูลนี้ ดังที่คุณทราบแล้ว คุณจะประจำการที่นั่นในปูเอตาเดลเชียโล ในฐานะสมาชิกของกองบัญชาการนี้ ซึ่งจะดำเนินการปฏิบัติการหลักทั้งหมด รวมกับอิชิดริสและศูนย์อพยพอื่นๆทั้งหมด นอกจากนี้ ยังมีเรือจากกองกำลังแสงอื่นๆที่เสนอตัวด้วย จำไว้ว่าทุกคนเนี่ยจะมาบรรจบกันและมาถึงเรือแม่หรือยานแม่ Mothership ยานเรือใหญ่เยรูซาเล็มใหม่ เรือมีขนาดใหญ่มาก ขนาดมหึมามาก และสามารถรองรับสิ่งมีชีวิตทั้งหมด ที่จำเป็นต้องอพยพออกจากโลกได้ ให้มนุษยชาติทั้งหมดสงบสติอารมณ์จะมีข้อมูลเพียงพอ เราจะให้ข้อมูลทั้งหมดผ่านสื่อ จำไว้ว่าเราเป็นผู้ควบคุม แต่ เราได้ตรวจสอบและลงทะเบียนสิ่งมีชีวิตแห่งแสงสว่างทั้งหมดแล้ว ความถี่ไวเบชั่น การสั่นสะเทือนของมันถูกลงทะเบียนที่นี่ที่ระดับเรือ นี่คือเทคโนโลยีที่คุณไม่สามารถเข้าใจในความคิดของคุณ ในสาขาของคุณ ในระดับสามมิติ แต่ใช่แล้ว เรามีทุกสิ่งที่บันทึกไว้ที่นี่ เมื่อเรือนยา เมื่อเรือยานมาถึง คำสั่งนั้นจะได้รับเป็นการภายใน และพวกเขาจะไปถึงที่นั่นและวางตำแหน่งตัวเอง ฉันแอทรา มันแสดงให้เราเห็นส่วนหนึ่งของแอฟริกาตะวันตกเฉียงใต้ ทั้งหมดนี้แข็งแกร่งมากที่กำลังมาแรงมากๆ ทั้งหมดนี้แสดงให้เราเห็นบนหน้าจอ พวกเขาจะยังคงอยู่บนโลกนี้ ผู้ที่ไม่ต้องการได้ยินข้อความนี้ ผู้ที่ไม่เคยยื่นมือช่วยเหลือคนที่ต้องการความช่วยเหลือ ผู้ที่ตรงกันข้ามกดขี่มนุษยชาติ จะอยู่ที่นั่นและจะอยู่ที่นั่นในช่วงเวลาเหล่านี้ การแปลงร่าง แต่กลุ่มใหญ่ที่ออกจากโลกดูด มีการโทร โทรนะคะ ครั้งสุดท้ายถึงพวกเขา มีการโทรครั้งสุดท้ายถึงพวกเขาเช่นเดียวกับในเที่ยวบิน คือการแบบบอกครั้งสุดท้าย เป็นการประกาศครั้งสุดท้ายเนี่ย มันก็เช่นเดียวกับในเที่ยวบิน เพื่อให้พวกเขาดำเนินการยืดเส้นทางให้ตรงขึ้นเพื่อเพิ่มความถี่ โปรดจำไว้ว่าที่นี่เราทำงานบ่อยครั้ง ผู้ที่ไม่สามารถเข้าถึงความถี่นั้นจะไม่สามารถเข้าสู่เรือยานของเราได้ เป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงตามที่ปรมาจารย์กล่าวไว้ คือการร้องไห้และขบเคี้ยวเคี่ยวฟัน หลายคนอยากจะเข้าและประตูจะปิด คุณได้รับโอกาสมากมาย มีผู้เผยพระวจนะจำนวนมากถูกส่งมา หลายคนมาที่นี่ในด้านนี้เพื่อให้พวกเขาพิจารณาใหม่ เพื่อให้พวกเขาเข้าใจความเป็นจริงนี้ว่านี่คือความจริงที่แท้จริง ที่นี่ไม่ใช่ภาพลวงตาที่พวกเขาอาศัยอยู่ที่นั่น เราได้ส่งสิ่งมีชีวิตมากมายไปหาคุณ เราส่งสัตว์ไปกี่ตัว หลายคนถูกทรมาน หลายคนถูกฆ่า หลายคนหายไปเพื่อปกปิดความจริงที่ซ่อนไว้ทั้งหมด แต่คิดว่าตอนนี้ทุกอย่างจะสวยงามแค่ไหน ทุกสิ่งจะสวยงามแค่ไหนบนโลกใบที่ห้าใหม่ที่คุณกำลังมุ่งหน้าไป เช่นเดียวกับภรรยาของฉลากโชคหรือว่าลอตโต้เราพูดกับมนุษยชาติว่าอย่ามองย้อนกลับไปเพื่อที่คุณจะได้ไม่กลายเป็นหินเพื่อที่คุณจะได้ขึ้นไปขึ้นไปอย่ามองย้อนกลับไป ขอเตือนว่าอย่ามองย้อนกลับไปให้มองแต่อนาคตรู้สึกว่าช่วงเวลาแห่งการไถ่บาปใกล้เข้ามาแล้วและการเสด็จมาของปรมาจารย์อาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ก็ใกล้เข้ามาแล้วซึ่งจะเป็นตัวกระตุ้นหลักสำหรับกระบวนการทั้งหมดนี้เช่นกัน แอทธาบอกลาสาธุคุณสันติภาพที่รักของฉัน ดำเนินการต่อไปในแผนของคุณในภารกิจของคุณซึ่งจากนี้ฉันจะแนะนำสั่งการสร้างแรงบันดาลใจ เพราะเราเป็นทีม พระมารดา ปรมาจารย์และคณะผู้ติดตามที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งกำลังทำงานเพื่อกระบวนการอันยิ่งใหญ่นี้นำโดยพระบิดาพระมารดาอโดนาอีพระบิดาสูงสุดสมบูรณ์ เดินบนเส้นทางแห่งความรักบนเส้นทางแห่งสันติแสงสว่างและก้าวต่อไปเรารักคุณฉันรักคุณแอทราเชอเรนแห่งกองบัญชาการ Asthar Command และกองบัญชาการอวกาศ Intergalactic Command ที่รักที่รักของฉัน คุณมีความสุข ขอบคุณ channel ของเอ็มมานูเอลและปัสเตรา อโดนา ภูเขา ศักดิ์สิทธิ์แห่งเอิร์ก มาต่อด้วยยานแม่ที่ใหญ่ที่สุดในกองยานอวกาศ ยานแม่ที่ใหญ่ที่สุดของกองเรือระหว่างกาแล็กซี่นั้นคือ ฉานเจีย ซึ่งเป็นสำนักงานใหญ่ของกองบัญชาการแอทราซึ่งได้เตรียมต้อนรับแขกภาคพื้นดินไว้แล้ว มั่นใจได้เลยว่าที่อยู่อาศัยในอวกาศ Space Abodes เตรียมพร้อมรอต้อนรับแขกของคุณแล้วจะไม่มีผู้คนหรือสิ่งของมากมายในเรือลอยน้ำไร้คนขับที่กว้างขวางเหลือเชื่อและจัดระเบียบอย่างพิเศษเหล่านี้ เมื่อ เมืองอวกาศแห่งไข่มุกสีขาว อันยิ่งใหญ่ทั้งเจ็ดแห่งนี้พร้อมแล้วและมีขนาดตั้งแต่เส้นผ่าศูนย์กลางสิบไมล์ประมาณสิบหกกิโลเมตรไปจนถึงใหญ่ที่สุดในบรรดาเมืองทั้งหมด ก็เทียบกับเมืองนิวยอร์กนะคะ หนึ่ง Mothership หนึ่งลำเท่ากับเมืองนิวยอร์ก ห้าเมืองค่ะ ก็คือ ห้า เท่านะคะของนิวยอร์กเนี่ยใหญ่มาก ซึ่งมีสำนักงานใหญ่ของเยซูสนันดา ลอสอัตรา และกองบัญชาการแอตรา ซึ่งมีเส้นผ่านศูนย์กลางมากกว่า หนึ่งร้อย ไมล์ ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้า กิโลเมตร เมืองอวกาศที่ใหญ่เหล่านี้มี สิบสอง ชั้น หรือ สิบสอง ชั้นในเกือบทุกกรณี และฉันคิดว่าคุณคงอยากจะดูที่ที่ใหญ่ที่สุดในบรรดาทั้งหมดนั่นคือ ยานแม่แชนเจียลำใหญ่นี้ เมื่อเราเข้าใกล้เราก็จะเห็นระดับแรก First Level ซึ่งเป็นประตูทางเข้าและทางออกของเรือ ประกอบด้วยชานชาลาจอด ลานจอดรถ แล้วก็โรงจอดรถสำหรับเยี่ยมชมเรือ แผนกซ่อมบำรุง และพื้นที่จัดเก็บสำหรับเรือลาดตระเวนขนาดเล็ก หลายพันนะคะ ลำที่ซ้อนกัน การเชื่อมต่อระหว่างเรือชานเจียเรนโบว์ระดับสองสามารถอธิบายได้ว่าเป็นคลังสินค้าขนาดมหึมา ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มการจัดหาสำหรับวัสดุทุกประเภทที่ครอบคลุมความต้องการที่หลากหลายที่สุดของระดับอื่นๆ มันเหมือนเมืองโกดังแต่แน่นอนว่าสะอาดและเป็นระเบียบเรียบร้อย ชั้นที่สามเป็นสวนสัตว์ขนาดใหญ่ เป็นระดับเฉพาะสำหรับการเพาะพันธุ์และการศึกษาสัตว์เลี้ยงและนก มีพื้นที่สำหรับสัตว์แต่ละชนิดจะต่างจากโลก มันค่อนข้างมีเสียงดัง แต่อากาศก็บริสุทธิ์สดชื่นและน่าอยู่แน่นอน ระดับที่สี่มีไว้สำหรับการจัดวิจัยทางการเกษตร เปรียบเหมือนไร่นาใหญ่ที่มีสวนผัก พืชผักและไม้ผล ตลอดจนพฤกษศาสตร์มีตัวอย่างพันไม้ที่นำมาจากต่างโลกมาปลูกบนดวงเหมือนมาปลูกบนดาวดวงอื่นด้วย ขั้นที่ห้านะคะ เป็นชั้นที่ห้าจะเป็นที่พักของช่างเทคนิค และก็บุคลากรที่ทำงานในชั้นล่างทั้งสี่นี้ แล้วก็ระดับที่หกเนี่ยเป็นระดับสันทนาการที่น่าประทับใจและยอดเยี่ยมมาก มีภูมิทัศน์ที่น่าประทับใจ แล้วก็สวนสาธารณะที่ซึ่งการเดินเล่นเนี่ยเป็นความสุขอย่างแท้จริง กิจกรรมสันทนาการและการพักผ่อนทุกประเภทอยู่ที่นี่ เปิดให้ผู้อยู่อาศัยทุกวัย ชั้นที่เจ็ดเนี่ยจะตั้งอยู่ในทำเลที่ดีเป็นศูนย์การแพทย์ขนาดใหญ่ด้วยขนาดที่น่าประทับใจ จำเป็นต้องมีศูนย์ข้อมูลหลายแห่งเพื่อให้บริการทั่วทั้งคอมเพล็กซ์ มีสิ่งอำนวยความสะดวกทุกประเภทสำหรับผู้ป่วยและคำปรึกษาสำหรับบุคลากรทางการแพทย์ ซึ่งประกอบด้วยศูนย์วิจัยทางชีววิทยา ห้องทดลองและพื้นที่การดูแลทันตกรรม ด้วยเทคโนโลยีอวกาศขั้นสูงสุด ชั้นที่ แปด ประกอบด้วยที่พักสำหรับผู้อพยพทางบก ประกอบด้วยห้องเดียวและอพาร์ตเมนต์สำหรับครอบครัว พื้นที่เหล่านี้ยังเต็มไปด้วยห้องอาหาร เล้าสถานพยาบาล ห้องซักรีด และแน่นอนสำนักงานข้อมูลแขกของเราจะได้รับการแนะนำให้รู้จักกับเทคโนโลยีทั้งหมดในพื้นที่เหล่านี้อย่างค่อยเป็นค่อยไป ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้นมาก ชั้นที่ เก้า เป็นชั้นที่เป็นที่ตั้งของคอมเพล็กซ์มหาวิทยาลัยมีศาลาแห่งปัญญา Halls of Wisdom ห้องสมุดขนาดมหึมาทุกหนทุกแห่ง หอประชุม Auditorium ที่ไม่มีที่สิ้นสุดสำหรับคอนเสิร์ตและวัฒนธรรมจากทั่วทุกมุมโลก ชั้นเรียนที่คนทุกวัยสามารถเรียนรู้ได้ ชั้นเรียนสำหรับเด็กมีคอมพิวเตอร์สำหรับแต่ละคน ห้องต่างๆ มี มีโดมที่ตกแต่งด้วยดาวเคราะห์และก็โลกต่างๆ ด้วยสีสันสดใสขณะที่พวกมัน เคลื่อนผ่านอากาศนะคะ เคลื่อนผ่านอวกาศ โดยแต่ละห้องเนี่ยจะเคลื่อนไหวไปตามจังหวะของตัวเอง ดาราศาสตร์ระดับประถมศึกษา ได้รับการสอนให้กับเด็กๆ ซึ่งเรียนรู้ชื่อและก็ระบุดาวเคราะห์และส่วนต่างๆของจักรวาลได้ทันที หากเรามองดูใบหน้าของพวกเขาเมื่อสนทนากับคอมพิวเตอร์ เราจะเห็นพวกเขาสดใสมีชีวิตชีวา พรสวรรค์ด้านดนตรีเฟื่องฟูในห้องดนตรีของเรือใหญ่ ที่นั่นคุณสามารถเล่น เครื่องดนตรีในห้องเก็บเสียง โดยเลือกพื้นหลังของวงออเคสตราจากหลายจากหลากหลายชนิด เพียงแค่กดปุ่มบนแผงควบคุมที่เต็มไปด้วยคอมพิวเตอร์ หมวดหมู่ดนตรีใดๆจากหลายพันที่มีอยู่นั้นมีให้สำหรับศิลปินเดี่ยวที่ต้องการ ในระดับชั้นที่สิบ แขกผู้มีเกียรติที่มาเยือนทุกมิติจะได้รับที่พักในอพาร์ตเมนต์พิเศษ นอกจากนี้ยังเป็นที่พักของพี่น้องอวกาศ Space Brothers ของเราซึ่งมีห้องโดยสารและอพาร์ตเมนต์ ห้องประชุมจำนวนมาก และพื้นที่ที่สวยงามของห้องรับประทานอาหาร แอตทรา ที่พักของสมาชิก หน่วยกองบัญชาการ แอตทรา แอตทรา Command ตั้งอยู่ที่ชั้นที่ สิบเอ็ด เช่นเดียวกับจุดรวมพลของโรทันดาผู้ยิ่งใหญ่ Great Rotunda ผู้มาเยือนจากโลกจะถูกเรียกด้วยเสียงอันนุ่มนวลในห้องของพวกเขามาที่ห้องประชุมใหญ่ Great Gathering Room นี้ ผนังทรงกลมที่น่าประทับใจแสดงหน้าจอขนาดยักษ์ที่แขกสามารถชมภาพพาราโนรามาของจักรวาล รวมถึงโลกของตัวเองเหตุการณ์ในอดีตและอนาคต ห้องโถงใหญ่ยังใช้ในโอกาสพิเศษต่างๆ เช่น การต้อนรับและการประชุมผู้มีเกียรติระดับสูงหรือในงานเลี้ยงสังสรรค์นะคะ ใดๆก็ตาม ห้องสังเกตการณ์และก็ห้องพื้นที่ และแผงวิญญาณก็ตั้งอยู่บนชั้นนี้เช่นเดียวกับศูนย์สื่อสารคำสั่งขนาดใหญ่ที่ซึ่งผู้ติดต่อภาคพื้นดินทั้งหมดจะได้รับการตรวจสอบบันทึกและการสื่อสารภายในของกองบัญชาการ ระดับที่ สิบสอง ก็เป็นพื้นที่สูงสุดของเรือและเรียกว่าโดมเป็นหอสังเกตการของเจ้าหน้าที่และศูนย์ควบคุมนักบินการเยี่ยมชมสถานที่นี้ของแขกภาคพื้นดินจะกระทำโดยการนัดหมาย รอบด้านตกแต่งด้วยที่นั่งสบายๆเพื่อพักผ่อนและชมส่วนหนึ่งของประสบการณ์ที่นี่คือการสนทนากับ ลูกเรือในช่วงถามและก็ตอบยานแม่หรือเรือใหญ่ Great Ship ทุกระดับใช้พื้นที่ส่วนกลางร่วม กันซึ่งเป็นที่ตั้งของเครื่องปฏิกรณ์ที่ให้พลังงานแก่เรือยานทั้งลำ อย่างไรก็ตามเราต้องคิดว่าแหล่งพลังงานเนี่ยมาจาก เอกภพเองแล้วก็ถูกส่งผ่านไปยังแหล่งพลังงานที่เหมาะสม ศูนย์พลังงานมีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณสอง สองร้อยฟุตก็คืออยู่ที่หกสิบเอ็ดเมตรในส่วนภายนอกก็จะมีลิฟต์สำหรับขึ้นไปยังชั้นหรือก็ชั้นต่างๆลิฟต์ที่ใหญ่ที่สุดสงวนไว้สำหรับลูกเรือและก็บริการซ่อมบำรุง ในแต่ละชั้นศูนย์พลังงานล้อมรอบด้วยพื้นที่ที่นั่งเล่นที่กว้างขวางและก็ตกแต่งอย่างสวยงามซึ่งใช้ร่วมกันโดยบุคลากรทุกคนในระดับนั้นโดยทั่วไปแล้วเราจะบอกว่าการตกแต่งเรือมีการออกแบบที่เรียบง่ายและก็น่าประทับใจมาก สีขาวเป็นสีที่เด่นและก็ตัดกันด้วยเฉดสีส้มสีแดงหรือสีน้ำเงินและสีเหลืองจำนวนมากสีบริสุทธิ์ไม่ผสมในแง่ของโลกอาจกล่าวได้ว่าการตกแต่งนั้นล้ำสมัยด้วยประกายของสารที่คล้ายกับแก้ว ผู้บัญชาการ Astra Command เคยอธิบายถึงเรือยาน ถึงเรือยานนี้ชื่อฉานเจียเนี่ยว่าเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดในวงโคจรของพระบิดาที่ล้อมรอบระบบสุริยะของเราและโดยเฉพาะดาวเคราะห์โลกของเรา มันโคจรรอบในมิติอีเทอริกจากระยะ ห้าร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ไมล์ ก็คือ แปดร้อยสี่ ถึง สองพันสี่ร้อยสิบสาม กิโลเมตรจากโลกโดยเปลี่ยนแปลงระยะทางเป็นครั้งคราวมันยังคงได้รับการแก้ไขเมื่อสถานการณ์จำเป็นการเคลื่อนที่ที่ช้าเนี่ยเนื่องจากขนาดและก็เนื่องจากระบบตรวจสอบทั้งโลกแล้วก็ผู้อยู่อาศัยทั้งหมดมันอยู่ในวงโคจรมานานก่อนที่พระพระคริสต์พระบุตรจะเสด็จมา วงโคจรเนี่ยไม่คงที่เพราะไปในที่ที่มีเหตุจำเป็นหรือตามเหตุปัจจัยมันคือเมืองสี ชาว อันยิ่งใหญ่ที่ผู้บัญชาการแอตราเนี่ยอาศัยอยู่เป็นส่วนใหญ่ และจากที่ที่ที่เขาฉายพลังงานทั้งหมดของเขาเนี่ยไปยังระบบของเรา หลายครั้งนะคะที่มันบินไปยัง portal ของจักรวาลของเรา ซึ่งมีสภาระหว่างสากลที่ยิ่งใหญ่เกิดขึ้น อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากนะคะ แบบข่าวดีมาทุกวันเลยนะ ก็ ให้ทุกท่านนะคะ เตรียมตัวเลยนะคะ แบบเออตื่นเต้นมากเลย จุไรอยากจะขึ้นวันนี้พรุ่งนี้เลยนะคะ ก็เนี่ย ต้องขอขอบคุณนะคะเอ่อแอตราที่เขาแบบแล้วก็ต่างดาวไฟกาแล็กติกเนี่ยที่แบบรักมนุษย์อย่างสุดซึ้งนะ แล้วก็มาช่วยเหลือเรานะเราขอแค่เราทุกคนนะให้เรารักกันเนาะแล้วก็แบบทำตัวให้มีคลื่นความถี่สูงอ่ะก็คือทำฮิลหรือทำสมาธิหรืออะไรอยู่กับตัวเองอ่ะให้คลื่นความถี่เราสูง แล้วก็แบบ ให้เรารักกันเนาะให้อภัยกันอย่าไปตัดสินคนอื่นเนี่ยแค่นี้เองมันก็จะช่วยทำให้แบบเขาเรียกว่าอะไรความสุขหรือคลื่นความถี่ในโลกเราอ่ะมันจะมากขึ้นแล้วเวลาการเปลี่ยนแปลงก็จะทำได้ง่ายก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ